สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะก็ อี พี นี้นะคะพิมจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูจุดชมวิวค่ะที่ผาบ่องนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ อี พี นี้พิมจะพาพี่ๆนะคะ ช่องพิมพาเที่ยวจะพาพี่ๆไปเที่ยวอะไรเอ่ยตามพิมมานะคะ แต่ว่าตอนนี้พิมจะพาพี่ๆดูนะคะ จุดชมวิวที่บ้านผาบ่องกันก่อนค่ะ เพราะว่าพิมมาแต่เช้าแล้วบรรยากาศคือดีมากๆ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ นี่นะคะพี่ๆทุกคนบรรยากาศคือดีมากๆนะคะ ซึ่งเวลาตอนนี้ประมาณเอ่อ เจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงเช้านะคะพี่ๆทุกคนพิมพาพี่ๆทุกคนมาดูทะเลหมอกยามเช้ากันนะคะ สวยไหมคะพี่ๆทุกคนบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ พามาดูทะเลหมอกกันนะคะ ก็คือพิมพ์นะคะ พาพี่ๆนะคะ มาดูนี่ทะเลหมอกคือสวยมากๆค่ะพี่ๆทุกคน ข้างหลังเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูบรรยากาศกันนะคะ ก็ระหว่างทางก็คือจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะเนาะแล้วเดี๋ยวพิมพ์จะพาพี่ๆมาดูบรรยากาศกัน ดีมากๆเลยค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ข้างหลังคือหมอกกำลังลงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ ก็สำหรับเช้าวันนี้นะคะ พิมพ์ก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ เอ่อมาชมบรรยากาศนะคะ ก็คือพิมพ์ตื่นมาแต่เช้านะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณเกือบหกโมงนะคะแต่แล้วมาถึงเนี่ย เอ่อเกือบเจ็ดโมงนะคะ นี่ทะเลหมอกขาวๆอยู่ฝั่งโน้นเลยนะคะพี่ๆทุกคนนู่น ข้างหลังขาวๆไม่ใช่อะไรนะคะ ทะเลหมอกนะคะพี่ๆทุกคน แล้วก็บรรยากาศคือดีมากๆนะคะ ธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ แล้ววันนี้พิมพ์จะพาพี่ๆไปเที่ยวตรงไหนอีกตามพิมพ์มานะคะ นี่นะคะหมอกลง สวยมากนะคะพี่ๆทุกคน นี่นะคะพี่ๆคนเราก็ เอ่อใกล้จะถึงตรงเอ่อดอยเม่อูคอนะคะ หรือว่าจุดท่องเที่ยวนะคะที่เป็นดอกบัวตองนะคะ ก็นี่เลยระหว่างข้างทางก็เต็มไปด้วยดอกบัวตองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดอกบัวตองกำลังบานนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยภูเขาสองข้างทางคือสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็เป็นนี่ไร่ข้าวโพดค่ะ นี่นะคะ ระหว่างทางขึ้นไป จะบอกว่าพิมเมารถมากนะคะพี่ๆทุกคน นี่บรรยากาศคือดีมากๆนะคะ สองข้างทางเต็มไปด้วยไร่ของชาวบ้านนะคะ น่าจะเป็นแบบไร่หมุนเวียนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบบปลูกข้าวมั่งนะคะ ปลูกข้าวโพดอย่างนี้นะคะ นี่ พิมจะเก็บบรรยากาศสองข้างทางให้ดูเรื่อยๆเลยค่ะ รถนักท่องเที่ยวก็คือเยอะมากนะคะ นี่เลย ทางโค้งมากนะคะ นู่นเหลืองๆมันก็บัวตองแล้วนะคะ เต็มไปด้วยสองข้างทาง อิจฉาคนที่เขาอยู่ที่นี่มาก เขาแบบได้เห็นดอกบัวตองตลอดนะคะนี่ ประมาณนี้เลยค่ะ สวยมากนะคะ ดอกบัวตอง สองข้างทาง อีกห้ากิโลนะคะ จะถึงทุ่งดอกบัวตองนะคะ อยู่บนยอดเขานู่นเหลืองๆข้างบนนู่นเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะพี่ๆทุกคน ตรงนี้จะเป็นเอ่อที่แบบขายของนะคะ มีของขายเยอะมาก ที่ถ่ายรูปก็เยอะเช่นกันค่ะ นู่นมีทุ่งดอกไม้ พิมพ์เมารถมากนะคะพี่ๆทุกคนแล้วแบบว่า <laughs> อันนี้ก่อนจะไปถึงทุ่งดอกบัวตองนะคะ พิมจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ นี่ใส่แมสอยู่นะคะ เดี๋ยวพิมจะใส่แมสแต่จะบอกพี่ๆก่อนว่า เดี๋ยวพิมจะพาพี่ๆไปทุ่งบัวตองกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้พิมจะพาพี่ๆนะคะ ดูเอ่อที่เขาขายแบบเป็นของฝากเป็นของพื้นบ้านของที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมที่ตรงนี้กันก่อนค่ะ ว่าเขามีอะไรขายไว้บ้าง ตามพิมพ์มาค่ะ นี่นะคะพี่ๆทุกคนก่อนถึงเอ่อ ก่อนที่เราจะถึงทุ่งบัวตองนะคะ นี่ จะมีที่ไว้ขายนี่ค่ะ เป็นของกินของใช้นะคะ ของพื้นบ้านของคนที่นี่นะคะ อะโวคาโดก็มีบัวหิมะก็มี ส้มนะคะ แต่พิมจะพาพี่ๆดูกันก่อน นี่มีข้าวปลุกด้วยนะคะ มีระฆังทองนะคะ ธงเทงฝรั่ง นี่นะคะ มีให้เราแบบ จำหน่ายเยอะมากนะคะ
ของแล้วนะคะ ไหนยามี这是
อืม
你多来是？北多呃中国。中国啊。
ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆทุกคน กระเป๋าด้วยอะไรด้วยที่ส่วนมากเขาจะทำเองที่นี่นะคะ นี่ มีสตรอเบอรี่นะคะ มีผัก ผักปลอดสารพิษผักต่างๆนะคะ นี่งานที่เขาทำเองค่ะ มีแต่ของสวยๆงามๆ ก็คือสองข้างทางจะเต็มไปด้วยเอ่อของกินของใช้ของฝากนะคะ ก็คือจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะพี่ทุกคน นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูพิมพ์เห็นเอ่อสวนดอกไม้สวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆขึ้นไปดูกัน หนาวนี้ชมสวนดอกไม้กันนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะ พิมพาพี่ๆทุกคนใช่ไหมคะดู เอ่อที่เขาขายของตรงนั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้พิมพาพี่ๆนะคะ มาดูสวนดอกไม้สวยๆกันค่ะ ตามพิมพ์ขึ้นมาเลยสวยมากนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปอยู่วิวข้างบนแล้วเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู นี่นะคะ นี่ บรรยากาศดีมากค่ะพี่ๆทุกคน ขึ้นมาชมดอกไม้กัน เดี๋ยวพิมจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่เลย
อะแกว่งอะแกว่ง
นี่นะคะ ก็คือเอ่อข้างล่างนะคะ นู่นตรงรถเยอะๆนะคะ เป็นที่ที่เขาขายของนะคะ แล้วก็ พิมจะพาพี่ๆมาดู บรรยากาศ ข้างหลังเต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ นี่ นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆ สนุกเขาแหละเด็กน้อย นี่ค่ะ นี่ เอ่อ ดอกอะไรนะคะ เขาเรียกดอกบันไดสวรรค์เหรอคะ นี่สวยมากๆ ฝั่งโน้นจะเป็นแปลงกะหล่ำนะคะ พี่ๆทุกคนกับ เอ่อ มะเขือเทศ นี่นะคะ พิมก็มาอยู่นี่เลย ตรงวิวดอกไม้นะคะ เล่นชิงช้า กับดอกไม้นะคะ พี่ๆทุกคน นี่สวยมากๆนะคะ ก็ถ้าพี่ๆมีโอกาสนะคะ ขึ้นมาเที่ยวกันได้นะคะ ที่ดอยแม่อู่คอนะคะ ตรงทุ่งบัวตองที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวแบบว่าเยอะมากๆนะคะ พี่ๆทุกคน นี่บรรยากาศก็ดีสุดๆไปเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย สวยมาก ไปกลับกันเถอะ เราจะไปดอกบัวตองกันอีกนะคะ โอ้เด็กๆเขาเล่น ชิงช้ากัน ก็ ก่อนจะไปถึงดอกบัวตองนะคะ เราก็มาถ่ายรูปดอกตรงนี้กันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็ จะ ไปที่ดอกบัวตองกันนะคะ พี่ๆทุกคน นี่ดอกไม้คือสวยมาก อย่างนี้เลยค่ะ ดีมากๆเลย ไปกัน นี่นะคะ ทางลงก็อย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆทุกคน เราก็จะไป ที่รถกันค่ะ ลงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไป ทุ่งดอกบัวตองกันต่อ ไปกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ดอกบัวตองนะคะ สวัสดีทุ่งดอกบัวตองนะคะ เรามาถึงแล้ว อันดับแรกเราต้องหาที่จอดรถก่อนนะคะ พี่ๆทุกคน นักท่องเที่ยวคือเยอะมากค่ะ แล้วก็สองข้างทางคือเต็มไปด้วย ดอกบัวตองค่ะกำลังบานเลยนะคะ นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก รถติดมากนะคะ ณ ประเทศดอกบัวตอง <laughs> นี่ รถเยอะคนเยอะมากค่ะ เราหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ ดีค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง ทุ่งบัวตองแล้วนะคะ พิมกำลังจะเดิน แล้วก็พาพี่ๆไปดูกัน สวัสดีทุ่งบัวตองนะคะ นี่พิมมาถึงแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน
ไปถ่ายทางไรนะ
นี่ รถเยอะแล้วก็คนเยอะมากๆ นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ดอกบัวตองของเรา นี่นะคะ เรามาถึงกันที่ดอกบัวตองนะคะ พี่ๆทุกคนนี่ สวยนะคะ นี่เลย เหลืองอร่ามค่ะ พิมพ์ตั้งใจใส่สีแดงมานะคะ เพราะว่า <laughs> ให้ดอกเขาเป็นสีเหลืองนะคะ มันจะเด่นนิดนึง นี่ ดอกบัวตองของเรานะคะ สวยมากๆค่ะ พี่ๆทุกคนสวยจริงๆ พาไปชมวิวกันนะคะ พาไปดูดอกบัวตอง นี่เลยมันจะบาน บานเท่าหน้าเลยนะคะ นี่ สวยมากนะคะ พี่ๆทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวพิมจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูจุดชมวิวนะคะ ทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อู่คอนะคะ พี่ๆทุกคน นี่บรรยากาศคือดีมากๆนะคะ แล้วก็คนเยอะมากๆค่ะ ไปๆเดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ บรรยากาศคือ ดีมากๆนะคะทุกคน นี่ข้างหลังคือ ดอกบัวตอง นี่นะคะ สวยมากๆนะคะพี่ทุกคน นี่เลยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศเอ่อดอยแม่อู่คอนะคะ ที่ทุ่งบัวตองนะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ บรรยากาศก็นี่เลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะพี่ๆทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ เต็มไปด้วยทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยภูเขานะคะนี่ ประมาณนี้เลยค่ะ สวยไหมคะพี่ๆทุกคนนี่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ พิมพ์เก็บบรรยากาศนะคะ ตรงบริเวณทุ่งดอกบัวตองนะคะ พี่ๆทุกคน คืออยากถ่ายวิดีโออยู่เหมือนกันแต่ว่า แบบคนเยอะมากนะคะ ก็เลยเก็บเป็นภาพภาพของพิมพ์เองนะคะ พี่ๆทุกคนนี่ บรรยากาศดอกบัวตองค่ะ นั้นบานอยู่บนยอดดอยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ดอกบัวตองจะเริ่มโรยแล้วนะคะพี่ๆทุกคน ก็มีจนถึงปลายพฤศจิกายนนี้ค่ะ
นี่นะคะพิมก็พาพี่ๆดูดอกบัวตองเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวพิมจะกลับบ้านแล้วนะคะพี่ๆทุกคนเพราะว่า มันจากนี่ไปบ้านพิมคือไกลมากนะคะ แล้วก็บวกกับมันเมารถด้วยนะคะพี่ๆทุกคนเราต้องรีบกลับนิดนึงซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ นี่ ว้าดอกบัวตองนะคะ เราต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเยอะมากๆนะคะพี่ๆทุกคน พิมพ์กำลังจะเดินไปที่รถนะคะ จะบอกว่า พิมพ์เมารถมากนะคะพี่ๆทุกคนเป็นครั้งแรกที่แบบปกติไม่เมานะคะ แต่รอบนี้คือเมาหนักมาก เมารถหนักมาก นี่ค่ะ ดอกบัวตอง นักท่องเที่ยวคือเยอะมากๆนะคะ นี่เลย บรรยากาศคือดีมากๆค่ะพี่ๆทุกคน ประมาณนี้
เติมเติมเติมอยู่ หน้าแห่งคนเนี่ย ที่มีที่ที่
นี่เลยค่ะ บรรยากาศคือ ดีมากๆนะคะ คือสาเหตุที่พิมไม่ไม่แพนกล้องไปข้างหลังคือเดี๋ยวกลัวแบบไปโดนคนอื่นหรือแบบบางคนเขาไม่ได้ชอบถ่ายรูปนะคะพิมก็เลยให้เห็นหน้าตัวเองกับดอกไม้มากกว่านะคะพี่ทุกคน นี่ค่ะ บัวตอง โอเคค่ะตอนนี้นะคะพิมก็ มาถึงที่ พิมจอดรถไว้แล้วนะคะพี่ๆทุกคนคือ จะบอกว่า บรรยากาศคือแบบดีมากๆนะคะจริงๆถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ไกลบ้านพิมพ์เนี่ยพิมพ์จะยังไม่ยังพิมพ์ยังไม่อยากกลับนะคะแต่ว่ามันไกลบ้านแล้วก็แบบว่า มันเมารถนะคะ ก็เลยรีบถ่ายรีบทำคลิปเสร็จก็ กำลังจะกลับกันค่ะนี่เลย ถึงรถแล้วนะคะนี่เลยค่ะ บรรยากาศดอกบัวตองสวยๆค่ะ